สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องอนันต์นกเขาใหญ่ครับ วันนี้ ก็ วันหยุดครับ นัดติม อาจารย์แว่นก็ได้ชวนออกมาต่อ แถวแถวลาดบัวหลวงเนาะอาจารย์แว่นเนาะ
ครับผม
มาลาดบัวหลวงครับวันนี้ เอาเจ้า
มาสายครับมาสายครับเพิ่งจะมาถึง
มาสาย เลิกงานดึกครับ ก็เลยมาสายหน่อย เอาเป็นเจ้าโทนกับเจ้า ผู้อ่างเจ้าอ่างอุทัยครับมาวันนี้ เสียงเขาหาเสียง ไปเดี๋ยวไปทักทายอาจารย์ก่อนครับผมมีใครมาบ้าง สายแล้วเดี๋ยวไม่ได้ใส่นกกันครับ นี่ครับผมมาคนแรกครับสวัสดีครับอาจารย์แว่น
สวัสดีครับผม
เอาตัวไหนมาครับ
โอ้วันนี้สองตัวครับเจ้าใบครับ กับไหมไทยครับ
ไหมไทยเหรอ
เฮ้ยลูกแพรลูกแพรอันนี้ลูกแพร
ลูกแพทย์ดิลูกแพทย์เนี่ย
อันนี้สายจวดสายจวด ลูกแพร
โอเคมันๆครับผมมาแถวๆลาดบัวหลวงเนาะมื้อนี้เนาะ
ลาดบัวหลวงครับโซนลาดบัวหลวงอยุธยา
ลาดบัวหลวงเนาะ โอเคครับ
เดี๋ยวเพิ่งจะมาถึงครับไม่รู้จะเป็นยังไงครับเงียบมากครับ
เนี่ยยืน
มีแต่เสียงใหญ่ๆครับเสียงโฆษณา
เสียงโฆษณาเสียง
เสียงหาเสียงนายกครับดังว่อนเลยครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับมันๆครับ
ติดตามครับผม
สวัสดีครับจานหมู
ครับสวัสดีครับผม
เอาตัวไหนมา
นาจาครับ
นาจาเนาะ มันๆนะวันนี้เนาะ
ครับผม
งวดที่แล้วจัดมา3 แต้ม
สามแต้ม
นี่ สุดยอดสุดยอดมาไล่ ท้ายๆมันๆครับสวัสดีครับอาจารย์ปัญญา
สวัสดีครับ
เอาตัวไหนมาครับ
เอาเป๋มาครับเจ้าเป๋ก็ยอดธง
ตัวเป๋ โอ้ยอดธง
ยอดธงครับผม
โอเคครับมันๆครับ
ครับผมติดตามครับติดตาม
ติดตามครับไปครับผม
ครับสวัสดีครับผม
พี่น้อง ไปน้องครับสภาพหมายครับพี่น้อง หมายดีหมายดีอยู่นี่หมายดีอยู่
เงียบดีเนาะ
เงียบดี ไอ้ผมว่าเงียบดีเลย ครับพี่น้อง นะครับผม สภาพหมายรอดูเพิ่งมาถึงครับนี่ ถึงมาถึงเลย ดูหมายอยู่เนี่ยว่าจะไปทางไหนกัน ถือ จูโรจิเล่อยู่ ไปครับไปครับ อาจารย์ นะครับผมไปแล้วครับผม อาจารย์แว่นอาจารย์หมูไปแล้วครับ ส่วนอาจารย์ปัญญาไปทางนี้ครับนี่ ครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปแถวๆนี้แล้วครับ เนาะเดี๋ยวจะเป็นเจ้าโทนขึ้นก่อนครับเดี๋ยวเจ้าอ่างอุทัย เราขึ้นทีหลังครับผม ไปครับผม คุณครับมีนกเขาของอาจารย์ปัญญาอยู่ครับผม ต้องสีโดดของเพิ่นมา แถวอ่าง กระขันอยู่นะครับผมอ่างอุทัย นี่ครับผมอ่างอุทัยใส่ไว้นี่ครับผม ต้นไม้นี่ นี่ครับนี่ นี่แหละ เลยครับยอดไม้นี่แหละครับนี่ ฮะ จัดแล้วบ่ โอ้ นี่ครับผมจานแว่นจัดแล้วครับผม หนึ่งแต้ม โอ้ตัวไหนจัดนี่ เจ้าใบตี
เนี่ยขึ้นอยู่
ที่ โอ้
ไม่เหยียบโต๊ะเลย
ที่ โอ้เจ้าใบจัดแล้วครับผมจานแว่น
แต้มผมแต้มหนึ่งครับผม
แต้มหนึ่งครับโอ
แต้มหนึ่งครับบิ้นข้ามคลองมาติดเลยครับ นี่มันตามห้อง
โอ้
เหยียบได้ไง มันคือปลาหลายหลายเสียงกัน
ที่แรกผมว่าจะเป็นนั่นแหละผมว่ามันไกลถนนไงปวด
มันจากไรรถอันนี้เป่งปัง
เนี่ยอย่าไล่รถเลียนเหยียบสะพาน
ติดตามครับผม
ครับผมติดตามครับ ของอาจารย์ยากำลังเข่า วิผลออกแล้วออกไปใส่ต้นไม้ผล โอ้ยคนหมานครับหมานคนเดียวเลยครับผมนี่
เจ้าใบครับผม
จะใบแต้มสองแล้วบ่นี่
แต้มสอง
โอ้
สามตัวก็เหยียบจะตัวไหม
ที่ คือมีแต่เสียงไงๆคู่กันกูกากนี่ครับ จานแว่นแต้มนึงล่ะ นั่นแต้มสองครับผม
หวานหวาน
เจ้า
โอ้ยกกนี่ไม่ได้เหยียบบักเสียงนี่เขามา
ที่ เสียงบักเสียงไงกูกากกูกากอยู่นะ
เหยียบบักนี่เขาบักนี่บักเสียงน้อยบักนี่สองกุ๊กตัวนี้
ที่ โอ้
บักเสียงน้อยมาเหยียบบักเสียงนี้เขาไปติดเนียดก็เหยียบ ดีดอกซื่อ
โอ้หมานคนเดียวเลย
ที่แรก มันมาเขาบักข่อยพาอยู่เลยบักไม้ไทยข่อยละ บักแค่นี่ละเขาบักแค่ที่แรก
ครับบักแค่
มันเป็นทินมันปะเนี่ยมันได้กลับขึ้น เขาไปใส่ ทางใต้ขางลงใหม่นั่นล่ะ เขาไปลงหนาซ่านข่อยแม่พ่อเหยียบมันจะเงินว่า นกไหม มันฆ่ากับบักเสียงหน่อยบักเสียงหน่อยดันกันบักเสียงหน่อยมันออกจากเงี้ยหลังนี้เราไป ออกจากบ้านหลังนี้ไป
เห็นสูกันบักยางใหญ่หน่อยเลย
ทุกไปเหยียบตัวเขาไปบนหญ้าเนี่ย
ยังว่าของพ่อใหญ่เป็นยากกับเขาบ่เหยียบ
จะเหยียบก็จะว่า ได้แก้มไปเนี่ย
บ่
นกหลายเบิ่งมากหลายอยู่เนาะ
นกหลายอยู่มันเป็น คือยังสิเหนียวแน่
ไล่นี่ มากเลยเปียงปังเปียงปังหมดไปว่า
แม่นติ มันอยากสิเหนียวแน่ล่ะของย่าไม่ย่าชิดเนียดอยู่ตั้งโดนบ่เหยียบ
โอ้ยบักเสียงงี้นั่นเขาลงไปจากไฟไหมลงไปจากหน้าซ่านเลยเนาะยังไม่เหยียบ อันนี้บักเสียงหน่อยลงมาเสียสองยังเหยียบ
บักเสียงหน่อยอยู่ต้นไม้คันเขาบ่ยางไปเอานกก็บ่ขึ้นไปสายไฟ เพราะเขายางไปเอานกเสียขึ้นแล้วขึ้นไปสายไฟ นั่นนี่ โอ้ย
บักคายขันข้าบาเลยวะ
ที่
ที่จะขันใครก็คือหมอกันเลย ขันข้าบาเลยวะโต
แต่ครับอาจารย์ปัญญา
ไม่หมานไม่หมานวันนี้
ไม่หมาเลยเนาะไม่เหยียบเลย
ไม่เหยียบเลยครับโอ้โหเหนียวเหนียว
พออย่าไปเก็บนกออกขึ้นมาใส่
ใช่
เหนียวยังไง
เฮ้ย
จัดไว้เลยตั้งสองตัวแล้วไม่เหนียวอ่ะ
อะยะ
นานจานแว่นได้2 ตัวแล้ว
ไปหาว่าเขาเหนียวโอ้
จานหมูเป็นไง
จะไม่สองแล้วเหรอ
สองแล้ว
จานหมูเป็นไง
เข้าเมื่อกี้ก็เข้าสามตัวเลยมันจะไม่
นู่นนู่นนู่นที่ตะไลกันนู่นนู่นมาแล้วนี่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 
นี่คู่เดียวที่ว่าอะไรกันเนี่ย
นี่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 
ไม่เอาไม่เอาวันนี้ไม่เอา
โอ้ยไอ้ใบใส่ดูสิ
ไปไปเสียเวลาเขา
วันนี้ไม่เอาครับวันนี้ไม่เอา
ครับผมจะย้ายหมายก่อนครับย้ายหมาย
ครับไปไม่
โอ้ไปมาไม่กันครับผม เขาเลย หมายกับหมอดีอยู่เนาะแต่ว่าหมอตัวนี้ล่ะนี่รถ
มันตื่นอันนี้ล่ะ
แกนเหยียบสะพานเหล็กเนี่ยปังปังอยู่
มันตื่ นอันตัวนี้
ครับผมไป
ครับไปครับตามมาผม
งานไม้ครับผม ครับ อาจารย์ปัญญา หมานนะครับเต็มที่5แล้ว
ผิดคิวแล้วถ้าไม่ผิดคิวนี่5 แต้มแล้วเนี่ย
เต็มที่5แล้วครับไม่ใช่แต่ไม่ใช่เขาใหญ่นะ
ผิดคิวตลอดเลยผม
นกเอี้ยงบ้างปลอดบ้าง
ตลอด3ต้องเอียง1เขาไฟ
ปลอด 3นกเอี้ยง1เขาไฟอีกนี่เขาไฟครับ โอ้โหหมานจริงๆ ไอ้นี่ตรงเนี้ยมันมาขันอยู่หลังคานี่มันไม่ยอมขึ้นมานี่
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับผม
ปล่อยครับผม มาแล้ว
เราไม่เอานก
ไม่ใช่นกเขาไม่เอาเนาะ
ไม่ใช่นกเขาใหญ่ไม่เอา
คืนปล่อยคืน นี่เหรอใส่ตัวนู้นเหรอ
ใช่เสาไฟกลางนานั่นแหละรวมถึงบ้านน่ะ
ผมว่ามีนกขันอยู่นี่
นี่มันมีต้นจามนะมันร่วมแล้วไม่ยอมเหยียบ
นะ
ก็เลยย้าย อยู่มันก็ไม่เหยียบไง
ไวขนาดนั้นเลยเหรอ ผมว่าอาจารย์ปัญญาไปอยู่ตรงไหนเนาะ หาอยู่ ผมไม่รู้จะย้ายไปไหนเลย
นั่นแหละไม่รู้จะไปทางไหนไปนี้ก็โล่ง
มันลึกอยู่นะมันลึกเนาะ
ใช่ โล่งไง
โล่งเกินครับพี่น้องเอาเราลุ้นหมายต่อไปครับพี่น้อง ครับจานแว่นเป็นไงบ้างครับจานแว่น
แต้มสามครับ
3 แต้มแล้วโอ้
เดี๋ยวมันแพ็คคู่ครับพเนียนลั่นก้อนขางหนึ่งโอ้ฉันมันแพ็คคู่
มันมีนั่นยันไว้อยู่มันคือลันเนาะ
มันไปมันเหยียบแล้วมันกินกลางไว้เนี่ยมันข้างงาขามแล้วค่อยอันนี้วัดเข้าไป นี่คือข้างงาขาม พวกขามทางโค้งแล้วไปใส่ ติดบักเสียงหน่อยทางโค้ง เตรียมมองที่เขาลงไปหุ่นมองที่ว่าขึ้นมาพูนขันอยู่ไกลๆบ่ขาม
จีบ่มาเลยเนาะอันนี้ก็อยู่ใกล้พูนบ่มาเลยบ่ขามมาถนนเลยนอน
อยู่หันมันก็ใส่หมูม้าหลายๆก็มีนกเขามันบ่ขาม
นอนเลยนอนถางหน้า
น กหลายคน
อย่างมื้อนี้สิบ่ได้นกเลยมื้อนี้
ไหนแล้วก็ได้ จะถอดหมก อยู่ย่าละวันยางคุณ
อู้นอนพุ่นทุ่งนาพุ่น
โอ้ผมเสียงมันขึ้นจังใหม่เดี๋ยวจังใหม่กัน มันสิลองแง่ขึ้นจังใหม่นะนี่เสียงน้อยห้องคู่ดีดี เอาเสียงหมู ตัวเขาว่าจะเรียกว่าเหยียบสายไฟลงมาตัวหลังมาเหยียบ
ได้ละแต้มหนึ่ง
หมูก็เลยเตรียมลงแล้ว เขาอาจจะแพ็คคูได้นกตัวนี้ เหยียบอยู่ค้อนตัวมงอยู่ข้างหนึ่งข้างหนึ่งตีละข้างเหยียบอยู่ค้อน
จานแว่นได้3นะครับมื้อนี้เปิ
สามแล้วครับผม
ดเครื่องครับมื้อนี้เนาะ
ฮ้อนฮ้อนครับฮ้อนมาหาไม้ไหมครับ
ย่างใกล้บ่มีโฮมเลยมา
กันเลยลัดบัวหลวงขึ้นมาครับมาลงมาจากทางไป อยู่ส่วนลัดบัวหลวงคือเก่าล่ะครับ
เจ้าใบ
ใบสายจวด
ติดลมหรอเจ้าใบ เอารอลุ้นครับไม้ต่อไปเนาะ
รอลงครับผมติดตามหมายต่อไปครับก็ทำงาน
เป็นไงครับจานหมู
ไข่แตกแล้วครับไข่แตกแล้ว
ไข่แตกแล้วเหรอ
ครับ
ไข่แตกหรือไข่แตก
ไข่ทั้งไข่ทั้งไข่
เดินอากาศร้อนเนาะเดินไกลอยู่เนาะ โอ้นาจาเตรียมแตกแล้วครับผม เป็นไงบ้างเหนียวไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่ใช่เนาะ แล้วคู่ปัญญาไม่ แล้วคู่อาจารย์ปัญญาไม่ได้แต้มเลย โอ้มันไม่มีนกเข้าเลยหน้ามีนกอยู่บ้านหลังนั้นใส่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
บ่ออกมาบินวนยกเขามาคู่ใส่กันแล้วก็หนี พวกเขารวม
โอ้
อาจารย์แว่นไปใส่ยังบ่ดี
คุณ
โอ้ผู้เฒ่าขยันเดิน
มันขนาดใส่ บอกเล่าใส่นั่นแหละ มันมีนกอยู่นั่น
เมื่อกี้อาจารย์ปัญญามาจากทางไหน
คุณ
ข้างใน
สงสัยจะได้ง่ายไม้บ้างแล้วครับผมมานี่ รอจำยาก่อน แป๊บนึง รอแป๊บนึง โอ้จานแว่นมาอีกแล้ว
มานี่นะครับผม
แต้มสี่
แต้มสี่ครับแต้มสี่ครับผม
โอ้แน่นอนแน่นอน
แน่นอนดีของเขาดีจริงๆครับ
ของดีจริงๆนะ โอ้ไปครับง่ายไม้แล้วครับผมพี่น้อง จานแว่น ขนนกขึ้นละ เอาล่อหลุดไม้ไหมครับ
แล้วทำไมผมไม่ได้แบบนี้มั้งอ่ะ
โอ้ จานหมูแต้มเท่าไหร่จานหมู
แต้มสองครับแต้มสอง
แต้มสองแล้วบ่
ครับผม
หัวเป็นแบบ
คือนกสอดตะกวยใหม่ๆ
เงี้ยบ่แม่น้ำมาจากกงติเหรอ
บ่นกเอาออกจากกระเป๋าทำท่าเห็นอาจารย์นั่นมา
ที่ โอ้นก ก็จากกระเป๋านี่
ปีกแต่มันงามดีหา
ลงมาจากฝั่งนู้นบินมาก่อนสายไฟลงมาเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับจานหมู แต้มที่2เนาะ วันนี้เป็นแต้มที่6ของวันนี้
ของวันนี้
ว่าจานมายากับจานมายาก็5แต้มแต้มที่11ที่ จานมายาก็5แต้มแล้วนะ
5แต้มผิดคิวหมดเลย
แต่ผิดคิว จานนั้นยัง0อยู่เลยครับผมฝนก็มาแล้วพี่น้อง ใส่จะได้กลับบ้านแล้วครับหนุ่ม ฟ้าคำฝนมาแล้วครับผมโอ้ นกก็ยังไม่ได้นะครับใส่ไม่ถูกที่ไม่ถูกจังหวะ
จับตัวได้ครับ แต่ปีกดีหายปีกแตก
หมาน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  หมานแล้วครับ ของพี่น้องนี่ตัวสองลูกพี่ลูกน้องนี่หมานเหลือเกินเลย
หมูขันมีเวียนขันเป็นนักซีขันมีเวียนนั่งว่าเยอะ ขันมีหมูมีปัญญาเพราะเป็นหยังก็ได้ ขันมีหมูมีเวียน
เงี้ยมีหมูมีแว่นไหมเนาะ ยังควายขึ้นบ่
โอเค
โอ้ยเศร้ายางน้ำกันสุดเด้อ
ไปด้วยกันไม่ได้แล้วไปด้วยกันไม่ได้
เนี่ยสร้างไหนลงมายังได้เหยียบเลยไหมลงมาจากสายไฟใส่ค้อนเนี่ยมาเหยียบสายไฟเลยไหม ว่าโอ้
ค้อนมหาเสน่ห์ลีเนาะ
เขาแหลกงัวกันสิจักสี่ละมั้งเมื่อก่อนเมื่อวานเขาแหลกกันนะ
ฮอดีๆฮอดีๆเนี่ยโอ้ยเขาจะไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้าชี้ใกล้ได้นี่
ไปเลยบ่
จากละฮาเลยชี้ใกล้ได้เนี่ยฝนมันจะตกเลยดิ
กลับบ้านเลยบ่
ยังที่มีหมองต่อยังต่อไปอีก ผู้ท่านผู้ปูนพระท่านไหนก็มี
บ่เป็นหยัง
เพิ่นซิกเพิ่นยังกันแน่
บ่ซิกบ่ซิก บวชอยู่บวชอยู่
นั่งหน้าเลย
บวชอยู่
เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวค่อยเก็บไหม
เดี๋ยวไปเก็บไปน้ำกันเลยว่านั่งไปน้ำกันเลย
นั่งหน้าเลย
ครับผมใหญ่ไม้เบิ่งกันครับเพื่อมีไม้ไฟครับผมตอนนี้กับบ่าย 2กว่าๆครับ ฝนก็ครึ้มฟ้า
ลงไปโซนที่บ่อน้ำมันที่เขาต่อต่ำๆนั่นน่ะมื้อนั่นน่ะ
โอเคครับโอเคครับ
ครับผมมามัน
ไปไปไป